สวัสดีครับ ยังคงต้องติดตามลักษณะสภาพอากาศประจำวันช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 เริ่มมีสัญญาณของฝนดีงามที่เกิดขึ้นทั่วไทยนะครับ ลักษณะของฝนตกลักษณะกระจายตัวเป็นจุดๆ แต่ยังคงไม่ตกครอบคลุมในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะปริมาณของฝนได้เริ่มตกลงมาแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของเมื่อวานนี้ครับวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากเรดาร์ดาวเทียมนะครับที่แสดงแอนิเมชันปริมาณของฝนที่ตกลงมาจริงๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันนี้จนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ 8 กรกฎาคมแอดมินอยากให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตจุดต่างๆที่มีทั้งสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีส้มจุดพวกนี้คือจุดที่มีปริมาณของฝนตกลงมาจริงๆตั้งแต่ปริมาณของฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงฝนตกหนักนะครับยกเว้นบริเวณพื้นที่ที่เป็นสีเทาคือพื้นที่ที่ไม่มีปริมาณของฝนเข้าไปตกหรือว่าปกคลุมนั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันที่พื้นที่น้ำท่วมนะครับจากการที่มีปริมาณของฝนตกลงมาอย่างหนักที่จังหวัดพังงาเล่นเอาอ่วมเลยนะครับน้ำท่วมถนนกว่า 2 กิโลเมตรการจราจรเป็นอัมพาตจากกรณีในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่จังหวัดพังงาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดปริมาณของฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่เมื่อช่วงคืนของวันที่ 7 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับส่งผลทำให้เกิดปริมาณของฝนตกลงมาอย่างหนักที่บริเวณตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาส่งผลทำให้ปริมาณของน้ำจากเทือกเขาวงไหลลงเข้าท่วมบริเวณถนนของสายเพชรเกษมตั้งแต่โค้งจอยการยางหน้าศูนย์ของการแพทย์เขาหลักไปจนถึงบริเวณหน้าวัดบางเนียงการจราจรเรียกได้ว่าติดขัดกันเลยทีเดียวทีนี้กลับมาดูลักษณะสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศในอีก 1 เดือนข้างหน้านะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 กรกฎาคมจนถึงช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมจากแบบจำลองของ ECM นะครับในช่วงของสัปดาห์หน้าตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 จนถึงช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมแนวโน้มของฝนยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ 5-10% ฝนยังคงมีตกแต่จะกระจายตัวยังไม่ทั่วถึงและไม่สม่ำเสมอแต่คาดว่าปริมาณของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 จนถึง 24 กรกฎาคม 2566 นี้นั่นเองนะครับ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนได้ก็คือมรสุมได้พัดแรงขึ้นร่องมรสุมจะเริ่มเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางประเทศไทยตอนบน ก็คือทางภาคเหนืออีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกของบ้านเรา แล้วก็คาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนบน พอที่จะช่วยกระตุ้นทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้น ช่วงนี้หากมีปริมาณของฝนตกต้องหาวิธีสำรองหรือว่ากักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ และใช้น้ำอย่างประหยัด เพราะคาดว่าอิทธิพลของเอลนีโญจะแรงขึ้นในช่วงของฤดูฝนทำให้จะมีผลกระทบกับการเกิดฝนของบ้านเรา ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะครับ พยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ในประเทศไทยของบ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง ในด้านของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และทางภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตราย จากปริมาณของฝนฟ้าคะนอง และปริมาณของฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านบริเวณทางอ่าวไทย ภาคกลาง และทางภาคใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยสำหรับบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าว ส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และทางเพชรบูรณ์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักได้ในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสามารถสูงได้มากกว่า 2 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักได้ในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักได้ในบางแห่ง โดยจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ จากนั้นแอดมินจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสภาพอากาศตามแบบจำลองของ ECM เริ่มต้นกันช่วงของวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นปานกลางเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมยังทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทย ในขณะที่ในช่วงสายถึงบ่ายในประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันเนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำได้เข้าปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบน ลักษณะอากาศเช่นนี้จากปริมาณความชื้นที่หลั่งไหลเข้ามากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กลับมามีกำลังแรงขึ้นระดับปานกลาง จะทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทย จะเกิดฟ้าครึ้มกับสลับกับมีแดดเกิดขึ้น จะมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยตั้งแต่ช่วงเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปของวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม ปริมาณของฝนจะเริ่มตกลักษณะกระจายตัวและปริมาณของฝนส่วนใหญ่จะเริ่มเข้าตามจังหวัดต่างๆที่เป็นด้านรับมรสุมของตะวันตกเฉียงใต้ เช่นบริเวณทางภาคเหนือในฝั่งของตะวันตก เช่นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่หรือจังหวัดตาก ภาคกลางเช่นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีหรือทางราชบุรี ภาคใต้ เช่นบริเวณจังหวัดระนองพังงาหรือว่าภูเก็ต ภาคตะวันออก ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดสำหรับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ปริมาณฝนหรือว่าปริมาณความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในช่วงของวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของระบบของลมบนระดับชั้นกลาง ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนพัดผ่านบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทางภาคตะวันออกทางภาคกลาง เช่นกรุงเทพมหานครและก็ตามจังหวัดปริมณฑลต่างๆนะครับ รวมถึงทางภาคใต้ จึงทำให้ปริมาณของฝนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น ในช่วงของวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันออกก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงสามารถเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมได้นั่นเองนะครับ ส่งผลทำให้ปริมาณของฝนในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีลักษณะกระจายตัวตกได้เป็นบางจุดนะครับ ยังคงไม่สามารถมีปริมาณของฝนตกได้อย่างสม่ำเสมอ และตกครอบคลุมในทุกพื้นที่จับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 ถึง 18 กรกฎาคมนี้ให้ดี จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทางทะเลจีนใต้ และมีแนวโน้มที่หย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะทวีกำลังแรงขึ้น มีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะมีกำลังแรงพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้ โดยหากท่านผู้ชมมาดูแบบจำลองที่ 2 ก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูก ลูกนี้นะครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นลูกที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นในบริเวณทางอ่าวเบงกอลตอนกลางนะครับ หลังจากนั้นจะพัฒนาตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงของวันที่ 20 จนถึง 21 กรกฎาคมนะครับ จะกลายเป็นว่าจะมีพายุทั้ง2ลูกขนาบไทยซ้ายขวานะครับ ลูกแรกอยู่ในทะเลจีนใต้ ลูกที่ 2 จะอยู่ในอ่าวเบงกอลทางตอนกลางนะครับ จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวแบบนี้นะครับ มีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะดึงล่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าหากแนวของร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านตรงไหน ตรงนั้นปริมาณของฝนดีงามจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นจับตาเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุที่อยู่ในทะเลจีนใต้ให้ดีๆนะครับ จับตาเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุในทะเลจีนใต้ให้ดีๆนะครับ ในช่วงของวันที่ 22 และ 23 นะครับ พายุลูกนี้มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ท่านผู้ชมคิดว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ เส้นทางจะเคลื่อนตัวไปทิศทางใดต่อกันบ้างนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันทีนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับ เส้นทางยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับ ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ